นะฮะงานวันนี้เนี่ยเรามีกันถึงวันที่ สาม เลยนะครับ ก็มาช่วยอุดหนุนนะครับสินค้าไทยนะครับผมก็บอกเลยว่าสินค้าที่ตั้งอยู่ในนี้นะฮะโกอินเตอร์กันทั้งหมดเลยนะฮะเหมาะกับหน้าของผมมากเลยนะฮะพอจะส่งออกผมได้ไหมฮะ FTA เนี่ยฮะ <laughs> ส่งผมไปขายได้ไหมฮะอ้าวให้ผมไปเหรอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับขอทิ้งท้ายกับเพลงนี้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวสนุกด้วยกันนะครับช่วงนี้กับอีกหนึ่งผลงานเพลงนะฮะอ่ะโยกกันหน่อยนะฮะวู้เชะเฮ้เฮ้ขออนุญาตลุกขึ้นเต้นได้ไหมฮะวันนี้นะฮะ <laughs> ไม่อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญา ก่อนว่าเคยรักเราจริงจัง เธอมาทำให้ฉันต้องผิดหวัง อกฉันแทบพังใครมาเปลี่ยนใจเธอเอาโยกหน่อยเร็วก็แต่ต้องเจอเจอกันอยู่ทุกวัน สักคำที่ยังไม่ยอมทักทาย ดวงใจฉันแตกสลาย เธอยิ้มสบายคงจะพบใครใหม่ เอาใครนั่งไม่ได้นะเธอหัวใจที่มันก็เอาแล้วใครจะซื่อตรง คิดไปยิ่งห่วงยิ่งพะวง ก็คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริงเอายกเลยต้องเชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใคร ฉันนี่แหละห่วงใยรักแท้และแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ห้ามหนีไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉันคนเดียวโอ้ขอบคุณมากเลยนะฮะเชอะเฮ้เฮ้อ้าวอ่ะเที่ยวสุดท้ายแล้วช่วยกันหน่อยฮะเธอหัวใจไม่มั่นคง แล้วใครจะซื่อตรง ก็คิดไปยิ่งห่วงยิ่งพะวง ก็คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจึงยังไงต้องเชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใคร ฉันนี่แหละห่วงใยรักแท้และแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ห้ามหนีไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉันคนเดียวเอาอีกรอบช่วยกันจ้าต้องเชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใคร ฉันนี่แหละห่วงใยรักแท้และแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ห้ามหนีไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉันคนเดีย ยว
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณแอ๊คด้วยค่ะ โอ้โห
ขอบคุณครับขอบ
สุด